ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำให้ทำความรู้จักนะครับ พระสมเด็จรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพระสมเด็จบรมสุขนะครับ พระสมเด็จบรมสุขเนี่ยผมจะเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ มีผู้ติดตามนะครับ เข้ามาในช่องของผมนะครับ ก็มากพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ เรามาพูดถึง คลิป มาพูดถึงพระสมเด็จรุ่นนี้กันนะครับ ซึ่งจะเรียกได้ว่าพบเจอน้อยนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้เช่าจาก ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนจันทร์นะครับ ท่านอายุมากแล้วนะครับ ท่านแขวนมาตั้งแต่ วัยหนุ่มนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นของรักของหวงแล้วก็ของหายากรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จบรมสุขนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็คือเป็นพระสมเด็จโตนะครับ พระสมเด็จโตมีตาลปัตรมีพัดยศอยู่ข้าง ซึ่งต้องบอกว่าที่เราจะ คุ้นหน้าคุ้นตากันมากที่สุดก็คือพระชุดนี้เนี่ยอยู่ในพิธีจตุรพิธพรชัย นะครับ ที่วัดเขาใหญ่ปี 18 นะครับ ซึ่งเป็นพระพิธีที่ถือว่ายิ่งใหญ่พิธีหนึ่ง แต่ผมจะเล่าเท้าความให้ฟังว่าจริงๆพุทธศิลป์อันเนี้ยนะครับ พุทธศิลป์อันนี้เนี่ย มีมาตั้งแต่พ.ศ. 2411 นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ สมเด็จโตท่านมีชีวิตอยู่นะครับ ได้เห็นว่าพุทธศิลป์เนี่ย มันก็คือเหมือนท่านได้ ทำเพื่อเฉลิมฉลองสมณศักดิ์ของท่านนะครับ แบบพิมพ์ผมไม่แน่ใจจะมีคำว่าบรมสุขหรือไม่นะครับ แต่แบบพิมพ์เนี้ยมีมาตั้งแต่ 2411 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบพิมพ์เนี่ยก็ถูกใช้เรื่อยมานะครับ จนมาถึง พิธีจตุรพิธจะถามว่ามาจากใครนะครับ ทีนี้เนี่ยพุทธศิลป์อันนี้เนี่ย และมีคำว่าบรมสุขอยู่เนี่ยก็คือ มาจากวัด รัตนชัยหรือวัดจีนที่อยุธยานะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าพระรุ่นนี้น่ะอยู่ในพิธีจตุรพิธพรชัย นะครับ แต่สิ่งที่ พระองค์นี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นพระ ที่ประทับตา วัดจีนนะครับอันนี้คือหลังเรียบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือแน่นอนล่ะคนที่มาดูช่องนี้ต้องคิดว่าเป็นของหลวงพ่อกวยแน่นอนนะครับก็ถูกต้อง นะครับแต่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังว่าทำไมเป็นของหลวงพ่อกวย <coughs> พระที่อยู่ในพิธีปี18เนี่ยนะครับถูกสร้างเมื่อปี17โดยเจ้าวาด นะครับวัดจีนตอนนั้นก็คือหลวงพ่ออยู่ นะครับหลวงพ่ออยู่ วัดรัตนชัยนะครับท่านก็ได้ปลุกเสก แล้วก็ปั๊มตานะครับ ปั๊มตาวัดรัตนชัยวัดจีน แล้วก็นำไปร่วม ปลุกเสกนะครับในพิธีจตุรพิธพรชัยปี18นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าทำไมผมยังบอกว่า พระพิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับ ผมจะลอง นะครับไล่เรียงเท่าที่นึกออกนะครับว่า มีใครมาปลุกเสกบ้างนะครับก็เท่าที่นึกออกเนี่ยก็จะมีหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อนอหลวงพ่อถิน นะครับหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนู หลวงพ่อออด หลวงพ่อเสงนะครับแล้วก็หลวงพ่อกวย หลวงพ่อไวยหลวงพ่อหน่ายหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ แล้วก็ มาจากวัดพนังเชิงหลวงพ่อแพร หลวงพ่อเฉลิมหลวงพ่อหวน นะครับหลวงพ่อโป่งนะครับแล้วก็ศิษย์ก้นกุฏินะครับอย่างหลวงพ่อสมบูรณ์ ของหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคโอเคนะครับก็ถือว่าเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกในพิธีนี้ถือว่าดีพอสมควร นะครับดีมากเลยล่ะ <coughs> แล้วก็มีตำนานเล่าขานนะครับเรียกได้ว่าทุกคนก็รู้จัก ตำนานอันนี้ดีเรียกได้ว่าต้องเป็นเรื่องที่พูดเล่าต่อกันมานะครับ คือพิธีนี้ถามว่าทำไมเป็นที่รู้จักเป็นที่เล่าขานของคนรุ่นหลังๆนะครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือสมัยก่อนนะครับปีหนึ่งกว่าเนี่ยเรียกได้ว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> สมัยก่อนก็เรียกว่า มียุคเขาเรียกยุคของนักเลงนะครับนักเลงสมัยก่อนเนี่ยก็ชอบของชอบสักยันต์ ชอบเสาะหาของขลังนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พอมีพิธี เรื่องพวกนี้เนี่ยก็ต้องลองของกันหน่อยว่ามันดีจริงไหม ของที่มาปลุกเสกดีจริงไหมนะครับ มันก็เลย มีการอยากลองนะครับเพราะจึงเกิดเหตุการณ์ ที่หลวงพ่อกวยท่านขออนุญาต พระในพิธีนะครับให้เอา ลองเอาเหรียญของท่านเนี่ยนะครับไปให้นักเลงลองยิงที่ท้ายโบสถ์นะครับท้ายวัดปรากฏว่ายิงไม่ออกนะครับก็เลยเป็นที่เล่าขานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ เรื่องนี้ก็ยืนยันได้โดยศิษย์หลายๆคนนะครับแล้วก็คนที่ร่วมพิธีในตอนนั้น จึงเป็นที่โจษจันเรียกว่าดังเลยล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราไล่เรียงให้ฟังแล้วว่าพิธีจตุรพิธพรชัยเนี่ย นะครับก็เรียกได้ว่า <coughs> มีความเข้มขลังแล้วก็มีชื่อเสียงมากมาย พระชุดนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่เสาะหานะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ละเกจิอาจารย์นะครับ ที่มาปลุกเสกเนี่ย ทางวัดนะครับเขาก็แบ่ง วัตถุมงคลนะครับให้แต่ละท่านเนี่ยกลับไปแจกลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อกวย ก็ท่านก็ได้มาด้วยนะครับ ท่านก็ได้มาด้วย นะครับแล้วก็ท่านก็แจก พอแจก ก็หมด แต่ก็ยังมีคนมันจะอยากได้ นะครับและท่านเองท่านก็เป็นคนที่ เรียกว่าศรัทธาหลวง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับเป็นอย่างมากนะครับก็สังเกตได้จากวัดท่านเนี่ย เปลี่ยนจากบ้านแคมาเป็นโฆสิตารามก็ด้วยที่ท่านศรัทธา สมเด็จโตเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพระรุ่นนี้ท่านก็เลยถอดพิมพ์ นะครับถามว่าถอดได้ด้วยเหรอโหท่านถอดมาตั้งแต่สมัยยุคพระกุแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นที่ท่านจะถอด แล้วก็ถอดเป็นเนื้อของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะบ่งบอกได้อย่างหนึ่งก็คือ ผมจะย้ำเสมอนะครับว่าพระหลวงพ่อกวยที่ เราจะเข้าใจว่าเป็นของท่านหนึ่งก็ต้องดูเนื้อหา2ดูวิธีการสร้าง3ความเก่าตรงยุคไหม นะครับ มันดูความเก่าอย่างเดียวก็ไม่ได้ ดูแบบพิมพ์อย่างเดียวก็ไม่ได้ นะครับดูเนื้ออย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะเนื้อก็มีสิทธิ์ซ้ำกับคนอื่นนะครับ ของพ่อกวยท่านจะหลังเรียบ เพราะท่านถอดแล้วก็ไม่ได้ปั๊มอะไร ลองดูเนื้อหานะครับ ทีนี้เราถามว่าเป็นพระที่ท่านถอดนะครับแน่นอนมันเหมือนพระเก๊ เหตุผลเพราะมันจะตื้นนะครับตื้นเบอร์ ลองดูเนื้อหาครับ อันนี้คือเนื้อผงน้ำมัน นะครับเนื้อผงน้ำมัน ก็เรียกว่าเป็นเนื้อเรียกว่าเป็นเนื้อของท่านเองจะสังเกตว่าเนื้อจะไม่ซ้ำจากของวัดไม่ซ้ำกับวัดจีนนะครับวัดจีนจะคนละเนื้อ ทีนี้พระที่ถูกถอดมาเนี่ยมันก็จะมีความตื้นเบอร์ไม่ชัด เท่ากับของวัดจีนนะครับที่ปั๊มวัดรัตนชัยเนี่ยนะครับลองสังเกตดูนะครับ จะองค์นี้จะตื้นกว่านะครับแล้วก็เนื้อเรียกว่าเนื้อเป็นผงน้ำมัน เนื้อหาใช่และเป็นของท่าน ทีนี้เนี่ยความเก่าต้องมีนะครับ ความเก่าก็คือการเปลี่ยนแปลงในสูตรของสมเด็จเนี่ย มันก็คือการเปลี่ยนแปลงของเนื้อการฉ่ำนวลในที่สูง ที่ต่ำต้องแห้ง นะครับเนื้อหามีมวลสารมีการฉ่ำน้ำมันตังอิ้ว หรือตู้ประสานนะครับในยุคนั้น มีการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยนะครับ มีไขมีแคลไซต์คือทุกอย่างอะนะครับเหมือนเราที่เราดูของเก่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องผ้าเก่าของเก่าการเปลี่ยนแปลงการเสื่อมสภาพ นะครับการเกิดการทับถมสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ แล้วก็หลังเรียบ หลังเรียบลองดูเนื้อหาด้านหลังนะครับนี่ ก็เป็นเนื้อของน้ำมันทีนี้ปิดทองการปิดทองไม่ได้หมายความว่าจะแท้นะ การปิดทองมาหมายความว่าอาจจะเช่นบางคนบนไอ้นู่นไอ้นี่นั่นได้เขาก็มาปิดทองหรือก็เรียกว่า สมัยก่อนเรียกว่าอะไรไม่เลี่ยมทองไม่ได้ก็เอาทองมาปิดนะครับตามความศรัทธา ก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ก็บทสรุปให้ฟังว่าคืออันนี้ก็คือเป็นพระสมเด็จบรมสุขที่หลวงพ่อกวยท่านถอดพิมพ์นะครับก็ถือว่าหายากในหนังสือเรียกว่าแทบจะไม่มี นะครับมันแทบไม่มี ด้วยอาจจะทำไม่เยอะนะครับทำไม่เยอะ อันนี้ผมก็ถือว่าโชคดีได้จากคนเฒ่าคนแก่ที่เขาได้มานานมากนะครับได้มานานมากท่านอายุเยอะแล้วท่านก็ แบ่งให้มานะครับแบ่งให้มาเก็บ นะครับผมเองก็เลยเอามาทำคลิปไว้เพื่อ ใครได้เห็นได้เจอนะครับจะได้เข้าใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับจะแยกจริงก็แยกไม่ยากหรอกครับเนื้อจะคนละเนื้อกับวัดจีน นะครับ แล้วก็เลี่ยมเราก็ดูว่าเลี่ยมเก่าไหมมันก็ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเก๊ไหมนะครับก็ลองดูทุกสิ่งอย่างนะครับให้มันสอดคล้องกับความเป็นพระแท้พระเก๊นะครับก็ผมเองจะย้ำเสมอนะครับว่าการที่เราจะหาพระแท้นะครับหนึ่ง การท่องตำหนิพิมพ์นะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเราต้องเข้าใจวิธีการสร้างเหตุที่มาที่ไปเช่นอันเนี้ยท่านถอดมาจากวัดจีนนั่นหมายความว่ามันก็ต้องเป็นพระถอดนะครับพระถอดก็จะตื้นเบอร์ถูกไหมตื้นเบอร์ มันจะมีร่องรอยเขาเรียกร่องรอยของการถอดนะครับท่านถอดมา เนื้อหาเป็นของใครนะครับถ้าคนที่เก็บพระ หลวงพ่อกวยอยู่แล้วนะครับก็จะมีความเข้าใจ ในเนื้อหานะครับในเนื้อหา ทีนี้ไอ้เนื้อหาอย่างเดียวก็ไม่ได้ผมก็ย้ำว่าสิ่งที่ผมบอกทั้ง3อย่างมันก็ต้องสอดคล้องกัน นะครับมันก็จะทำให้เราเข้าใจ ดูพระแท้พระเก๊ได้หรือเกิดเหตุการณ์นะครับคนนั้นมาชี้ แท้อีกคนนึงชี้เก๊นะครับทีนี้เราก็จะ ตัดเรื่องของคนไปได้เลยนะครับเราจะดูที่องค์พระอย่างเดียว นะครับมันก็เป็นวิธีการในการหาพระเนาะแล้วก็เป็นวิธีการในการทำความเข้าใจนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นของ limited เลยเพราะว่า หลวงพ่อจะท่านทำน้อยมากนะครับ ท่านทำน้อยน้อยจริงๆผมเชื่อว่าน้อยเพราะว่า ในหนังสือยุคหลังๆก็ไม่มีนะครับไม่มี เพราะอะไรเพราะว่าเขาหาไม่ได้การทำหนังสือก็คือการรวบรวม พระในชั่วโมงนั้นนะครับเต็มที่เนี่ยเขาคงไม่ทำข้อมูลมาสัก5 ปี 10 ปีหรอกครับเต็มที่ก็แค่ปีเดียว นะครับเพราะว่ามันต้องรีบทำ แล้วก็คนทำหนังสือ ผม <coughs> คนทำหนังสือนะโดยเฉพาะหลวงพ่อกวยนะครับเขาก็บอกกันแทบทุกคนว่า จะให้เก็บ ให้หาข้อมูลนะครับในทุกๆพิมพ์เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะท่านทำพิมพ์เยอะนะครับแต่ละพิมพ์ก็ไม่ได้ว่ามีจำนวนเยอะแต่เยอะพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลย เป็นมีผ้าตกหล่นนะครับผ้าตกหล่นผมเองก็เอามา ทำคลิปไว้เพื่ออนุชนคนรุ่นหลังนะครับที่มาตามเก็บนะครับอาจจะคลิปนี้อาจจะอยู่เป็น10 ปี นะครับผมก็ขอพูดกับคนใน10 ปีข้างหน้าว่า นะครับ ไอ้ concept ที่ผมพูดเนี่ยนะครับขอให้เอาไปใช้ ขอให้เอาไป เป็นวิธีการหาพระนะครับเพราะว่าเยอะว่าอีก10 ปีผมก็คงไม่อยู่แล้วนะครับคนที่ฟังในอีก10 ปีต่อ ถัดไปเนี่ย นะครับ คนที่มาเก็บพระหลวงพ่อกวยและดูคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ในการหาพระเครื่องของท่านเพราะว่า ถ้าคุณฟังเรื่องตำหนิพิมพ์เรียกได้ว่า มันจบเหตุนะครับ เพราะว่าพระของหลวงพ่อกวยมันเยอะพิมพ์คุณท่องไม่หวานไม่ไหวหรอก และทุกๆเกจิก็จะทำพระเยอะเหมือนกัน ใครเก่งก็ต้องทำพระเยอะมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ <coughs> ก็หวังว่า วิธีการที่จะหาพระของผมเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่คุณเอาไปใช้ นะครับในการหาพระ ในการดูพระแท้พระเก๊นะครับเพราะทุกวันนี้พระเก๊มันเยอะมากนะครับเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลั่นกรองเรื่องพวกนี้มันก็จะผมเชื่อว่าช่วยได้ นะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วก็ขอทุกคนนะครับโชคดีนะครับขอให้ทุกคนได้พระแท้ขอให้ทุกคน หมั่นเรียนรู้หมั่นศึกษานะครับแล้วก็เราจะได้พระแท้เราจะไม่ต้องเสียตังค์ไว้กับพระเก๊หรือเป็นเหยื่อ เขามาต้มตุ๋นเรา นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผมชัดเมืองจันท์